สมาชิกสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เคารพรักทุกท่านครับ ตอนนี้ครับประธานสหภาพแรงงานครับท่านกิติชัยสายสะอาดจะนำคณะกรรมการนะครับ เข้าพบกับประธานบอร์ดคนใหม่ป้ายแดงครับ ท่านประธานกรรมการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ผลความคืบหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นเราจะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับผม ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่มาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการของ
ได้ ครับขอบคุณมาก
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับนี้เป็นของ
โอ้มีหลายสีอะเสื้อ
สหภาพครับ
โอ้ครับ
ที่ทำจำหน่าย
อ๋อ
เพื่อหารายได้ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคม
เหรอ
น้ำใจให้น้องในชนบท
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่จริงผมก็คืนกลับไปให้ไปจำหน่าย
เอาไม่ครับที่จำหน่ายเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าดีไหม เหรอ
แต่มีกำไรมีอะไรแล้วครับองค์กรด้วย
อ่า
ครับของเราเนี่ยมันมีการไฟฟ้าเขต12
อืม
เขต นะครับมีการไฟฟ้าจังหวัดมีการไฟฟ้าอำเภอมีการไฟฟ้าสาขา
อืมอืมอืม
มีการไฟฟ้าย่อยอย่างเงี้ยครับฉะนั้นโครงสร้างเราของเดิมมันติดอยู่ กระทรวงมหาดไทยฉะนั้นบางครั้งเนี่ย พอเราทำโครงสร้างเดิมมันก็เลยมีปัญหา
อืม
เหมือนกันครับ ฉะนั้นก็อยากทราบนโยบายของท่านว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเพราะมีนโยบายเหมือนบอร์ดนะครับมันจะมีบอร์ดหลายชุดบอร์ด SCG บอร์ดบริหารความเสี่ยงพวกนี้แต่ว่าใช่แต่ว่าเราเองไม่เคยได้ร่วมกิจกรรมกับพวกท่านเหล่านี้เลย
อืม อืม ครับมี อนุ อืม
ซึ่งงานแบบนี้เป็นงานสำคัญขององค์กรนะเหมือนบอร์ดโปร่งใสอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็อยากให้ถ้าวันหนึ่งมีส่วนร่วม
ครับ
หรือจะให้สหภาพแรงงานสนับสนุนอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
จะขอนโยบายจากท่านว่าเป็นข้อเสนอว่าในการทำกิจกรรมหรือโครงการแบบนี้
ครับ
ควรจะจัดขึ้นแล้วก็กิจกรรมเพื่อสังคม
อืม อืม
ถ้าท่านจะทำอย่างเงี้ยก็สหภาพไปร่วมองค์กรต่างๆที่อยู่ในไฟฟ้า
อืม โอเค
ไปร่วมด้วยขยายกิจกรรมครับเรื่องที่สองเนี่ยก็เรื่อง
อืม
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PA เราเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจที่สังกัดกระทรวงมหาดไทย
อืม
นะครับตลอดระยะเวลาเนี่ย วันนี้มันมีกระแสมีอะไรเยอะแยะมากมายว่า
อืม
มันอยากย้ายไปอยู่ตรงที่ครับคือไปอยู่กระทรวงพลังงาน
อืม อืม
อะไรเงี้ยครับเราก็อยากทราบจริงๆแล้ว แนวคิดของรัฐบาลหรื
อืม
อองค์กรหลักเนี่ยมันยังจะเป็นอย่างนี้อยู่ไหมครับ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะทำยังไงที่จะเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้กำกับการดูแลหรือจะมีวิธีการอื่นไหม
อ่า อืม
นะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับ
อืม
พวกเราครับ
ครับ
เราก็มีข้อเสนอว่า เรื่องนี้มันมีกรรมการของบอร์ดที่ปัจจุบันเนี่ยครับมีความรู้ความสามารถหลากหลายมาก
อืม
แล้วก็เป็นประโยชน์
อืม
กับประเทศชาติมากเราอยากได้ท่านมาเป็นวิทยากรบ้างหรือไปพบปะพูดคุยกับท่านครับ
อืม ดี ดี
จะไม่ให้หลายท่านเหมือนท่านอย่างเงี้ยมีความรู้ในการบริหารจัดการมา
อ่าอืม
อะไรเงี้ยมาแนะนำพวกเราว่าในการบริหารจัดการองค์กรควรจะทำยังไงนะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องทิศทางในอนาคต ที่ปัจจุบันมีเรื่องไฟฟ้าเสรีครับ
อืม
เนี่ยก่อนเราจะพาไปยังไงภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน หรือว่าจะแข่งกับเอกชนยังไง
อืม
ว่าตอนนี้ ถ้าต้องแข่งขันกับเอกชน หรือจะต้องทำไง แล้วคนที่อ่อนแอในสังคมล่ะ การดูแลสังคมจะเป็นยังไงใครจะดูแล
ก็
ฉะนั้นก็อยากจะฟังแนวทางท่าน
ใกล้ชิด การไฟฟ้าภูมิภาคเป็นอย่างยิ่ง การไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยมีส่วนสำคัญไม่ว่าไม่แต่เฉพาะในเมืองอะแต่ในชนบทห่างไกลเนี่ยบางทีเนี่ยเราเข้าไปช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญเรามีมาก
ครับ
ผมมานี่ก็นะครับก็แบบตาม นโยบายที่สำคัญอยู่แล้วว่าคือต้องการให้การไฟฟ้าเนี่ยทำงานให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ รวมถึงบุคลากรทุกคนเนี่ยนะครับ ถ้ามีอะไรคับข้องใจหรือว่ามีอะไรที่อยากเสนอแนะเนี่ยนะครับแล้วก็เสนอแนะมาเนี่ยผมก็จะพยายามนะแล้วก็คุยกับทางผู้ว่าการนะเพื่อให้คือทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่า 100% มีความสุขทั้งหมดได้แต่บางคนก็ต้องมีทุกข์บ้างใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีแต่สุขหมดเหมือนอะไรโลกธรรมแปดอะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์ถ้าสุขตลอดเวลากลายเป็นอันนี้บ้าแล้วก็ต้องมีทุกข์บ้างชีวิตใช่ไหมแต่มันก็ต้องสุขมากกว่าทุกข์อะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า
ว่านะฮะก็เดี๋ยวจะช่วยกันนะครับ รวมถึงไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ยที่ท่านถามมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยากมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขอพูดคุยนิดนึง
ครับผม
แล้วมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดไป จะไม่ทิ้งไว้นะครับจะพยายามที่จะตอบทุกข้อที่ท่านมีความเห็นมา